ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมครับมื้อนี้ไปใช่หน่อย มาบอกข่าวพี่น้องเด้อครับผม พี่น้องผู้ใดทาไกบกเซฟอยู่เด้อครับเด้อครับผม อ่ะพอดีครับมื้อนี้ของเข้ามาแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ เข้าโทรเข้ามาเอาครับผมครับ เป็นไก่ปลา ยิ่งบกครับผมแบบเซฟครับผมพี่น้องเซฟนกรุ่นใหม่ครับผมพี่น้องครับ ครับผมเป็นงานของพ่อใหญ่ชัยน้อยนะครับเด้อครับผม ไกบกเซฟรุ่นใหม่สแตนเลสครับผมสวยงามพี่น้อง ครับ รุ่นนี้มีป่าฉลามพร้อมเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับ ครับงานไปใช้หน่อยรุ่นนี้เป็น มีสปริงทั้งหลังพร้อมครับผมพี่น้องเพื่อล็อกเซฟเนาะ เพิ่ม safety ให้อีกระดับหนึ่งครับผมพี่น้องแก้ไขให้พี่น้องนิดนึงครับผม ครับ พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดปืนเฮ็ด หน้าไม้ยิงปากอะ เปล่าทักเข้ามาเอาครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวของมันจะหมดก่อนแล้วก็สิได้รอถ่าโดนจักหน่อยครับผมตามคิวเด้อพี่น้องเด้อครับผมโรงงานเพิ่นก็เฮ็ดให้ตามคิวครับผมพี่น้องครับ ให้ชะหน่อยสั่งไป สั่งไว้หลายอยู่ครับผมแต่ บางทีก็ขาดก็ บ่ทันพี่น้องก็ ขอโทษหลายๆครับผม ครับ ครับสำหรับมื้อนี้เข้ามาแล้วครับผมพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ฝากโทรเข้ามาครับผมใส่ลูก เล็กครับผมขนาด4-6 มิลนะพี่น้องเด้อครับผมครับ พี่น้องจะไปยิงหนูยิงปลากะ แล้วแต่พี่น้องครับผมใส่ได้ครับผมครับ ไปพี่น้องมักยิงหนูประยุกต์ใส่ลูกเล็กกะได้ครับผม เป็นไกบกเซฟนะครับพี่น้องเซฟนกรุ่นใหม่ครับผมรุ่นนี้บ่บังตาครับผมพี่น้องเพราะมันแนบกับลำนะครับผมครับ คือรุ่นก้อนๆสมัยตะกี้ครับผมครับ รอบนี้ก็มาลอยตัวอยู่ครับผมพี่น้อง โทรเข้ามาเอานะครับเด้อครับ ได้คู่กันอยู่ดอกที่ภายใน 2-3 มื้อทั้งนานนี่เนาะเดี๋ยวค่อยรอบหลังก็ค่อยว่ากันใหม่ครับผมพี่น้อง ครับรุ่นนี้ครับผมรับแรงยางได้3 เซน4 เซนครับผมพี่น้อง ไกเล็กก็รับแรงยางได้คือกันครับผมแต่ว่ามันอาจจะสึกเร็วกว่าสแตนเลสเนาะครับเพราะว่าเหล็กมันบ่เหนียวปานใด ครับแต่ว่ารุ่นนี้ดีแน่นอนครับผมพี่น้อง สนใจทักเข้ามาครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ซะหน่อยก็ขอฝากพี่น้องซ้ำนี้เด้ออยากได้ไก่บกเซฟครับผมเข้ามาแล้วครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ